สวัสดีจ้า พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสานแฟมิลี่จ้า มื้อนี้ผู้ข้าก็สิพามาเก็บผักขี้เหล็กจ้า ผักขี้เหล็กอยู่หนองยางบ้านเฮาจ้า ไปชมบรรยากาศรอบๆ กันเลยจ้า เก็บผักขี้เหล็กเก็บไปเก็บมาพี่น้อง ก็เลยพ้อต้นผักกะเดาเนาะ งามงาม ผู้ข้าก็เลยใส่ผัวขึ้นตั๊ว อยากได้เนาะ เพิ่นก็เทิงขึ้นเทิงจ่มแล้วพี่น้อง ว่าขมปานนี้ก็จักสิเอาไปหยัง บ่ฮู้จักแนวแซ่บเนาะ พุ้นน่ะ งามคัก งามคักงามแน่ ออนซอนหลาย
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ให้แม่ลาวเด็ดต้มไปถ้าแกงผักขี้เหล็ก ผักกะเดาก็ได้มา งามๆ เลย
เปลี่ยนกันเด็ดบัดนี้พี่น้อง แม่ผู้ข้าเพิ่นก็ไปดังไฟไว้ถ้าต้มผักขี้เหล็กเนาะ ผู้ข้าก็เลยได้มาเด็ดแทน
วิธีต้มผักขี้เหล็กบ่ให้ขมพี่น้อง ใส่ผงชูรสไปช้อนหนึ่ง ใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อนจ้ะ 2 ช้อนพูนๆ เลย ต้มสองน้ำเด้อพี่น้อง ยินออกน้ำหนึ่งแล้วก็ต้มน้ำที่สองต่อ
ได้แล้วแล้ว ต่อไปเราไปเบิ่งวิธีการแกงกันจ้ะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเตรียมเครื่องบัดนี้จ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมากินแกงผักขี้เหล็กกันจ้ะ ผักขี้เหล็กมื้อวานที่ไปเก็บมาจ้ะ ต้มไว้มื้อวานนั่น มันค่ำเนาะ ค่ำก็เลยมาแกงกินเที่ยงมื้อนี้จ้ะ แกงผักขี้เหล็กใส่ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง กับแจ่วจ้ะ แจ่วปลาแดกตอน ตำใหม่ๆ เลยพี่น้อง อันนี้ก็ผักกะเดาจ้ะ ผักกะเดาที่ไปขึ้นมามื้อวานนี่แหละจ้ะ ก็ลวกไว้ มากินข้าวนำกันบัดนี้จ้ะ มื้อนี้กินผู้เดียวจ้ะ เขาเจ้าพากันกินแล้วหมดก่อนแล้ว เหลือแต่ผู้ข้า รสชาติก็สิขมอำลำเด้อจ้ะ บ่ขมหลาย เพราะว่าเฮาต้ม เฮาหงินน้ำออกน้ำหนึ่งเนาะ เคี่ยน้ำออกน้ำหนึ่ง เฮาต้มสองน้ำ คันผู้ใดอยากรู้วิธีเด้อ ย้อนคลิปกลับคืนไปเบิ่งจ้ะ วิธีต้มอยู่ ผู้ข้าบอกวิธีต้มอยู่ ดอกผักหอม แจ่วปลาแดก ผักกะหล่ำลวก แซ่บพี่น้อง แซ่บคักอีหลี อันผักกะเดา กินกับแจ่วปลาแดก นัว อันก็เทิงเสียงรถพ่วง เทิงเสียงรถไถเนาะ แต่ว่ารถไถแล่นผ่าน แต่ว่ารถพ่วงข้างแล่นผ่าน พี่น้องเอ้ย ลมก็เย็นดีดีดอก กินข้าวอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึกนัวๆ เลย บางคนเพิ่นนั่นมักหนังเนาะจ้ะ เพิ่นก็แกงใส่หนัง ส่วนผู้ข้านี่มักแกงใส่ปลาหมึกแห้งจ้ะ เพราะว่ามันนัว มันนัวกว่ากัน มันเป็นความมักของไผของมันจ้ะ ตอนซ้อนค่ะพี่น้อง เอาซ้อนแต่ผักกะเดา อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องอีสานแฟมิลี่ของเฮานำเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ มื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ